สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธเสียงนะครับของทีวีนี้ออกไปให้เครื่องเสียงตัวอื่นนะครับ ก็วิธีการก็เริ่มต้นกันเลยเข้าไปที่ตั้งค่านะครับนะครับ แล้วเข้าไปที่คำว่ารีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ เข้าไปที่จับคู่อุปกรณ์เสริมนะครับโอเคก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปจับคู่อุปกรณ์เสริมนะครับตัวเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับเครื่องเสียงตัวเนี้ย ให้เราเปิด pairing Bluetooth เครื่องเสียงก่อนนะครับ ทีวีถึงจะเห็นนะครับ อย่าไปเปิดตัว Bluetooth ค้นหาก่อนแล้วค่อยไปเปิดเครื่องเสียงทีหลังนะครับ ให้เราเปิดตัวเครื่องเสียงเนี่ย ให้กด pairing ก่อนนะครับปล่อยสัญญาณก่อนแล้วค่อยไปจับคู่กับทีวีนะครับโอเคครับเริ่มต้นกันเลยกด เปิดนะครับ ทุกยี่ห้อหรือว่าทุกยี่ห้อหรือว่าแต่ละยี่ห้อมันจะมีปุ่ม pairing หรือว่าปุ่มปล่อยสัญญาณนะครับ ให้เรากดของ Sony เนี่ยก็คือมันจะมีปุ่ม pairing ของ Bluetooth อยู่นะครับให้เรากดกดคำว่า Bluetooth pairing นะครับ นะครับ ให้เรากดตัวนี้ปุ่ม Bluetooth pairing แช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ประมาณสามวิมันจะขึ้นคำว่า Bluetooth pairing นะครับ ถ้ากดแล้วไม่ขึ้น Bluetooth pairing นะครับมันจะไม่เห็นสัญญาณนะครับหรือว่าจะไม่ปล่อยสัญญาณนะครับกดนะครับ
Bluetooth pairing.
นะครับ Bluetooth pairing นะครับพอกด Bluetooth pairing เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการค้นหานะครับก็คือกดการจับคู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับทีวีก็จะค้นหาบลูทูธที่อยู่ใน ละแวกนั้นนะครับ ถ้าในกรณีที่เราค้นหาแล้วไม่เจอนะครับให้เรากดรีโมทนะครับ back ออกมาครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็จะเจอนะครับตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะครับก็กดครับเข้าไปนะครับเพื่อการจับคู่นะครับ พอพอจับคู่เสร็จนะครับทีวีก็จะฟ้องว่าต้องการจับคู่ไหมนะครับแล้วก็กดจับคู่นะครับ นะครับ volume ของบลูทูธนะครับสังเกตไหมครับ volume ของบลูทูธอยู่ที่สิบห้านะครับปกตินะครับถ้าเราใช้จริงๆแล้วก็คือมันต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าก็คือเหมือนบลูทูธ volume ตัวเนี้ยมันจะปล่อยจากทีวีไปที่ตัวหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าถ้าเสียงเราถ้าเสียงเราเปิด ถ้าเราเปิดกับเครื่องเสียงแล้วมันมันไม่ได้ยินนะครับเราเปิดเครื่องเสียงเนี่ยสุดละไม่ได้ยินนะครับให้เราเพิ่มไปที่บลูทูธเนี่ยให้เราเต็มหนึ่งร้อยนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้คือเสียงนะครับ อันนี้คือเสียงของตัวลำโพงนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ เราก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวรีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ เข้าไปที่ตัวชื่อของตัวลำโพงที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ แล้วก็กด คำว่ายกเลิกก็คือจะตัดสัญญาณไม่เชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าไม่จำก็คือมันจะลืมเลยว่าตัวนี้เคยเชื่อมต่อนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเรา ไม่ใช้ประจำนะ ไม่ใช้ประจำเลยก็คือ ให้เราไม่จำแต่ถ้าเราใช้ประจำให้เรายกเลิกนะครับ อันนี้คือในกรณีผมไม่ค่อยใช้ประจำนะ ผมก็จะกดไม่จำไม่จำก็คือมันจะเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าเรา ยกเลิกเนี่ย เวลาเราเปิดทีวีขึ้นมา มันก็จะเชื่อมต่อไปที่ลำโพงอีกครั้งหนึ่งทุกๆครั้งนะครับ ผมแนะนำก็คือกดที่ไม่จำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับวิธีการเชื่อมต่อ บลูทูธนะครับ เสียงออกจากทีวีนะครับ โอเคครับ ผมมากครับ